สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้กันเรื่องสีนะคะ แล้วก็คำศัพท์ของสีนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสีของเรามีทั้งหมดกี่สีคะ สีของเรามีทั้งหมด 12 สีนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสีกันเลยค่ะ สีที่หนึ่งนะคะเด็กๆดูภาพข้างล่างเลยนะคะ แล้วเด็กๆพูดตามคุณครูไปเลยนะคะ สีที่หนึ่ง สีแดง red สีแดง 2สีเหลือง yellow สีเหลือง 3สีชมพู pink สีชมพู 4สีเขียว green สีเขียว 5สีส้ม orange สีส้ม 6สีน้ำเงิน blue สีน้ำเงิน 7สีม่วง purple สีม่วง 8สีขาว white สีขาว 9สีดำ black สีดำ 10สีน้ำตาล brown สีน้ำตาล 11สีเทา gray สีเทา 12 sky blue สีฟ้า เด็กๆท่องได้ไหมคะ ท่องทันคุณครูไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆเริ่มเลยนะคะ สีแดง red สีแดง yellow สีเหลือง pink สีชมพู Green สีเขียว Orange สีส้ม Blue สีน้ำเงิน Purple สีม่วง White สีขาว Black สีดำ Brown สีน้ำตาล Gray สีเทา Sky blue สีฟ้า เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และเวลาออกนอกบ้านเด็กๆอย่าลืมสวมใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ และล้างมือบ่อยๆนะคะ คุณครูฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย